ทุกคนนะคะแล้วก็ ท่าน ค่ะวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูหมิวกนุดีอีกแล้วนะคะค่ะเราจะอยู่ในหน่วยที่ 12 นะคะ จังหวัดของฉันเช่นเดิมเรื่องที่ 2 นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปรับฟังเลยว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดของเราเป็นใครนะคะ แป๊บนึงนะคะ หน่วยที่ 12 นะคะ จังหวัดของฉันเรื่องที่ 2 นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ก็จะมีคำคล้องจองของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคุณครูจะพาท่องก่อนนะคะ ผู้ดูแลประชาชนจังหวัดฉันทุกๆวันตรวจงานการท่วนถี่ คือผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ช่างแสนดีเราทุกคนแสนภูมิใจ อันนี้ก็จะเป็นคำคล้องจองนะคะในหน่วยของเรานะคะ เป็นคำคล้องจองของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ต่อไปผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะเป็นนายทรงพลใจกลิ่นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะภูมิลำเนาเป็นคนสุพรรณบุรีนะคะ ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะคำแรกก็คือคำว่า cot cot แปลว่าเป C O T cot แปลว่าเปนะคะ คำต่อไปคำว่า pot pot แปลว่าหม้อ P O T pot แปลว่าหม้อนะคะ คำต่อไปคำว่า tot tot แปลว่าเด็กเล็กนะคะ T O T tot แปลว่าเด็กเล็กนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่า hot hot แปลว่าร้อน H O T hot แปลว่าร้อนนะคะ ใบงานชุดบันทึกร่องรอยของเรานะคะเขาบอกว่า จะอยู่หน้าที่ 34 นะคะ ในชุดแบบฝึกหัดของเรานะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังเตรียมจัดงานประจำปีของจังหวัดและเขียนสระอลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์แบบนะคะ คำแรกเลยคำว่างอ ก็เติมออ่างเข้าไปนะคะ คำที่สองคำว่าซออู้ก็เติมออ่างลงไปนะคะ คำต่อไปต่อไม้ก็เติมออ่างลงไปนะคะ ก็จะมีอยู่3คำนะคะที่เราจะได้เติมนะคะ ใบงานต่อไปนะคะใบงานชุดบันทึกร่องรอยนะคะ เขาบอกว่า จะอยู่ในหน้าที่ 35 นะคะ ใบงานตัวนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือกของภาพคำตอบที่ขาดหายไป เด็กๆก็ดูได้เลยว่าอะไรที่ขาดหายไปก็หรือขอเดี๋ยวคุณครูจะ พูดเป็นตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ ข้อแรกข้อที่1ก็จะมี ผู้ว่าที่ว่าการผู้ว่า ผู้ว่าที่ว่าการผู้ว่านะคะผู้ว่าที่ว่าการผู้ว่าผู้ว่าที่ว่าการแล้วก็อะไรที่ขาดหายไปก็คือผู้ว่าแล้วก็กากบาททับได้เลยนะคะสำหรับใบงานตัวนี้นะคะ ใบงานตัวต่อไป เป็นการบ้านนะคะ การบ้านก็จะอยู่หน้าที่ 97 นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ขีดกากบาททับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย OT นะคะ แล้วลากเส้นพาผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะ เดินทางไปที่ประชุมที่ศาลากลางจังหวัดและอ่านออกคำศัพท์นะคะ อ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ ก็จะมีคำว่า hot OT มีตัวไหนบ้างก็ลากเส้นไปเลยพาผู้ว่าเดินทางไปที่ประชุมให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมถ่ายรูป ตั้งใจทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ ยิ้มสวยๆถ่ายรูปทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูให้เรียบร้อยนะคะ ยิ้มสวยๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ